ครับอ้าวกลับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับวันนี้เช้านี้นะครับ พบกับ กิจกรรมนะครับการทำขนมตาลนะครับ ทำขนมตาลไว้ทานนะครับนี่ ตอนนี้ก็แป้งอะไรก็เรียบร้อยนะครับอยู่ในช่วงกำลังเริ่มห่อนะครับเนาะ ครับก็จะมีแป้ง ที่ทำสำเร็จแล้วนะครับแป้งขนมตาลนะครับเนาะ โอ้เริ่มขึ้นเลยได้นั่น ครับแล้วก็โรยหน้าด้วย มะพร้าว อ่อนนะครับเนาะ ครับใบตองเตรียมพร้อมนะครับ เข็มกลัด ไม้กลัด นะครับเตรียมพร้อม อืม นี่ครับการห่อ เสร็จแล้วก็ กระเตียวเรียกว่ากระเตียวเนาะ <laughs> ใช้เป็นการ ใช้เป็นใบมะพร้าวนะครับเนาะ ไม่ใส่เยี่ยมบ่
ยัง
ใบตองเตรียมใบเดียวเรียบร้อยนะครับเนาะตั้งแต่เมื่อวาน ให้เขา โสนๆหน่อยๆนะครับก็จะห่อง่ายนะครับเนาะ นิ่ม
ก็เอาให้มันมาตั้งเนาะ ขาตั้งมาตั้งตัวแต่ก็กรอบไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะได้ติดไฟ ครับเนาะให้ได้ประมาณ สองซึงครับ พอให้ได้ประมาณสองซึงเนาะ เป็น จะห่อทานเองนะครับหรือจะห่อไปขายนะครับก็ ดูนะครับ <laughs> การห่อ ให้เอามาตอนนี้เย็บแล้วก็เอามาโชว์หน่อย นี่ครับ สวยมากครับ ครับ จากคุณอุดมกราดองเบลอ ทำทานเองนะครับเนาะห่อ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับที่เคยทำนะครับก็จะ รู้ขั้นตอนดีนะครับส่วนท่านที่ยังไม่เคยนะครับก็ อันนี้จะเป็นช่วงห่อแล้วนะครับหลังจากผสมแป้งนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะทำแป้งเอาไว้นะครับ แต่เมื่อคืนนะครับ ดูเริ่มขึ้นปุ๊บปัดปุ๊บปัดนะครับเนาะ เริ่มขึ้นแล้ว เรานำไปนึ่งนะครับก็จะขึ้นฟูนะครับเนาะ เรียกว่าขนมตาลมันขึ้นนะครับเนาะ ขันห่อใหญ่ปานนี้ ขันขายนี่สามห่อยี่สิบเป็นบ่ เนาะก็ขายกันเนาะใช่ไหม
ห่อละห้าบาทเท่านั้น ห่อละห้าบาทเลย
โอ้สี่ห่อยี่โอ้ห่อละห้าบาทโอ้สี่ห่อยี่สิบบาท สี่ห่อยี่สิบบาทเนาะแต่ลองเขาขายนะเนาะอาจจะว่าอันนี้ทำทานเอง <laughs> ครับ วันนี้นะครับ ก็จะได้ตระเวน ถ่ายรูปแปลงข้าว มันสำปะหลังอ้อยนะครับ เกษตรกรนะครับในหมู่บ้านนะครับ ท่านที่เรือแล้วก็ ผู้ที่มีที่ตั้งแปลงนะครับ อยู่หมู่บ้านนี้นะครับเนาะก็จะได้ ไปถ่ายรูปแปลงนะครับเนาะปรับปรุงทะเบียนขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ ปีการผลิตหกเจ็ดทับหกแปดนะครับเนาะ ก็นัดกันประมาณ สองโมง สองโมงครึ่งนะครับเนาะจะได้ออกไป ช่วงนี้ก็มาถ่ายวิดีโอก่อน ช่วง การห่อขนมตาลนะครับเนาะ ทำขนมตาลไว้ทาน ช่วงนี้ตาลก็จะ มี สุกนะครับหลายที่นะครับเนาะ คนที่ทำไปขายนะครับก็จะ เก็บไปทำ แป้งเอาไว้นะครับเนาะ ให้ได้ขายในแต่ละวันนะครับอันนี้เราทำมา ทำทานเองนะครับเนาะครับ ครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ครับเด้อครับเดี๋ยว ไปเจอคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเตรียมติดไฟ เตรียมนึ่งนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเนาะครับสวัสดีทุกท่านครับ